เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Roblox Tower Defense Simulator กันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ฮ่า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 แล้วก็วันนี้นะครับ พระเอกของเรานั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย นอกจากคนนี้เลยครับ Ranger นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู Ranger ของเรานะครับ นี่ครับ พลังโจมตี 40 นะครับ โอ้โห แต่ว่ายิงช้าไปหน่อยนะครับ ใช้เวลา 5 วิในการยิงนะครับ แล้วก็ระยะการยิง 20 นะครับ ก็มีขีดจำกัดการวางได้ 10 ตัวนั่นเองนะครับ Ranger นี่ถือว่าโหดมากนะครับ เพราะว่าค่าวางเนี่ย 3,500 กันเลยทีเดียว น่าจะวางได้ช่วงกลางๆ wave นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปหาด่านเล่นกันดีกว่านะเพื่อนๆทุกคน เอาละผมได้ด่านแล้วนะครับ นั่นก็คือ Crossroad นั่นเองนะครับ เฮ้ย โอ้โห มีคนเข้ามาด้วย ไม่นะ โอเค ไม่เป็นไร มา เราช่วยกันก็ได้ครับ 4 คนนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเล่นเป็นด่านกลางก็น่าจะไหวอยู่นะ เอาเรามาแล้วนะครับ อ้าว เขาเลือกเป็นด่านกลางครับ โอเค ด่านกลางก็ได้ ถ้างั้นเนี่ยผมจะวางพ่อหนุ่มคนนี้ไปก่อนเลยหนึ่งท่าน ปึ๊บ อ่ะ ให้เขาวางฟาร์มอะไรกันก่อนนะครับ เชิญเลยทุกคนวางฟาร์มก็ได้เลยนะครับ ผมจัดการให้เองนะ เฮ้ย รอดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะงั้นผมวางฟาร์มด้วยอันหนึ่งจึ๊บ มาแล้ว wave แรกนะครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเบเบ้ Soldier เรานะครับ น่าจะยืนไหวอยู่นะ ใน wave แรกนะครับ Don't worry โอเค ข้ามไปเลย ข้าม wave ไปเลยเพื่อน ข้ามไปดีโอเค จะได้ลงอีกตัวนะครับ เอาตังค์ไม่พอ ลืมไปว่าเล่นหลายคน ต้องรอตังค์แป๊บหนึ่ง วนมาแล้ว มันวนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ สร้างเพิ่มอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ รอก่อนนะ โอเค ข้ามเว็บไปแล้วครับเพื่อน ทันหรือเปล่าอะตัง ไม่พออยู่ดีนะครับ เขาไปวางฟาร์มกันแล้ว <laughs> ผมกันอยู่คนเดียว สุดยอดไปเลย ก็คนเก่งแม่คนเก่งทั้งหลายแบกผมด้วยนะ ไหนเดี๋ยวไซว่า จะรอดเว็บนี้ไปได้หรืออย่างไรไม่ ผมอัพ วันนี้ฟาร์มไปเลย ชึบเรียบร้อย หาตังค์บ้างนะครับ เดี๋ยวตังค์ไม่พอนะ ตัวเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะมากอันนี้มัน easy เอาข้ามเว็บโอเค ผมอัพได้ป่าวะไม่ได้ เกียร์310แล้วขออีกสัก50อีก40อีก40 บาทนะครับผมจะวางอีกตัวหนึ่งละ เอามีคนวางแล้วโอเค เรียบร้อยถ้างั้นก็ยาวๆนะครับ เพลินๆไปเพลินๆ คาเรข้ามเวฟไปเลยอ่ะ มันหมดพอดีว่ะ โอเคอัพก่อนนะครับนี่ ได้ตังค์มาใช้แล้วสบายแล้ว โอ้เว็บนี้ยิ่งสบายเข้าใหญ่ครับ วางก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีสูตรใหม่แล้วนะวางแล้วอัพเลยนะ มันได้เงินเยอะกว่าวางใหม่อีกอันหนึ่งนะ โอเค สบายนะครับ พวกนายฟาร์มกันให้สบายใจไปเลย เรากันกันเองสองคนก็พอ โอเควาง เย้ตังเริ่มมาแล้วนะครับ ไหนเบิ่งสิโอเค เว็บนี้ก็ยังพอสู้ไหวนะครับเพราะฉะนั้นนี้อัพไปเลยจ้า แล้วก็วางอีกอันหนึ่งด้วย ชึบ เเขาอัปเกรดไหม โอเคไม่ต้องอัพนะครับดีแล้ว ข้ามเว็บไปเลยเปื้อน สบายสบายโอเค มันไม่หลุดหรอกข้ามไปเลย โอเคข้ามแล้ว อัพนี้ด้วย โอเคได้ตังค์มา500นะครับ ตอนนี้ผมจะรอสักประมาณ7โอ้ยโอเคมีคนวางแล้ว ครบบอสด้วยนะครับดีดีดี วางไปเลยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราจะฟาร์มต่อเอง สบายแล้ว นะครับชนะชัวร์ แบบไม่ม้วนนิ่ม โอเคผมมี7อันแล้วนี่หว่าฟาร์ม750ครับอัพไปเลย โอ้เว็บนี้ก็น่าจะยังสบายอยู่นะครับ easy นะ จะมีเว็บที่แบบ ตัวถึกๆมา แล้วเราค่อยนี่แล้วกันนะ อันนี้เรา วางฟาร์มไปก่อนแล้วก็อัพ เลเวล1อ่ะสบายสบาย นะครับ อ่ะได้ตังค์มา1,000แล้ว ผมจะอัพอันนี้เป็นเลเวล2นะครับ อ่ะ แค่นั้นพอ แค่นั้นพอจริงๆนะครับนอกนั้นก็ไปอัพฟาร์มแล้วกันตัวนี้ก็เลเวล100ล่ะ เขาไม่ได้อัพใช่ไหม อ๋อเพิ่งอัพมาครับ เขาบอสเลเวล2โอเคผมเอาอยู่ครับ เอาอยู่ผมอัพมาแล้วนะครับ damage ผมแรง สบายสบาย สบายสบายเพื่อน ข้ามไปเลยเพื่อน เอาละ ตอนนี้มี800ครับผมจะวาง DJ Turntable ไว้ตรงนี้ ไม่ Mr. DJ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยยิงไกลขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรด DJ กันในอนาคตรอ โอ้โหคนนี้มันอัพจนรวยอ่ะ รวยกันไปแล้วไอ้น้อง โอเค ไหนอัพฟาร์มมาสิ โอ้ มีตังค์1,200ครับ เอ๊ะ อย่าอัพ DJ เดี๋ยวรอตังค์อีกสัก wave 2 wave นะครับผมจะลงเป็น minigun ไปแล้วนะ ไม่รู้ว่า wave น่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ โอเคสบายๆอยู่นะ เอ้ยคนนี้ลง minigun ไปแล้วอ่ะ ได้อยู่ว่ะโอเค ไหวอยู่นะจ๊ะ อัปเกรดไป โอ้1,800ครับยังลง minigun ไม่ได้นะ แต่เพื่อนน่าจะกันได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อัพฟาร์มครับอย่าไปสนใจครับ มีคนกันให้แล้ว ปี2003ผมจะลงเป็น minigun 1ตัวแล้วกันนะครับ นี่ DJ Turntable เอ้ยมึงจะวางอะไร2อัน3อันเอ้ยนี่ไง Ranger นะครับ เดี๋ยวมันจะวางทำไม2อันนะ ถ้าผมขายทิ้งก็ได้นะ ไหนไหนมันวาง DJ แล้วขายทิ้งเลย มีคนวางดีเจแล้วสบายเลยล่ะ ผมไม่ต้องอัพ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวขวานอะ ตัวปลาขวานเหรอ เฮ้ยโคตรเท่เลยครับ มันมีตัวปลาขวานด้วยนะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมอัพฟาร์มไปเลยแล้วกันนะ ให้คนรวยเขา เป็นคนดูแลไป ผมก็ฟาร์มไปผมเป็นชาวนา farmer เอาละตังจงมา เอาละตังจงมาหลังจากตังมาแล้วก็ ถ้าเขาจะวาง ranger ผมก็จะไม่วางนะให้เขาอัพไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบ ด่านแบบไม่ยากเท่าไหร่นะ ด่านไม่ค่อยยากผมก็จะไม่อัพแล้วกันนะ เอาตังมาอัพ ฟาร์มก่อนดีกว่าครับ วันนี้น่าจะกันได้แบบชิวๆ สบายๆ easy นะ wave นี้ก็ยัง easy อยู่นะครับ ดู damage ที่เขาทำนะครับ damage จะแรงมากนะแต่เดี๋ยวผมจะลง ตัวหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวรอฟาร์มผมเต็มก่อน ลงได้ทั้ง10ตัวนะครับ damage โคตรโคตรแรง อัพฟาร์มไปก่อนนะ ทุกคนสู้ๆให้ผมจะอัพ ให้เขาอัพไปนี่ยังวะ นะครับเขาอัพดีเจแล้วนะ ผมยังได้ส่วนลดอยู่นะครับ ผมอัพเป็นเวล2นะครับเพื่อช่วยเขายิงนิดนึงนะ ช่วยนิดเดียวพอ <laughs> อย่าช่วยเยอะ ช่วยเยอะเดี๋ยวเขาเหลิงโอเคสบายๆแล้วนะครับ เจอสายโหดสายโหด เอาตังมาดิเร็วเราจะรีบอัพ โอเคตังรีบมาแล้วครับ ตังรีบมาก็ต้องรีบอัพ ฟาร์มเลยจะต้องเต็ม อันนี้ก็มี DJ Turntable เหมือนกันว่ะ เฮ้ยนี่เขามี Ranger เหมือนกันนะ Ranger เวล2แล้วครับ อย่างโหด โอเค ขอตังค์อีกนิดนึงอัพฟาร์มหน่อย 5,000อัพไปเลย โอ้โหดูเขาคนรวยกันทั้งนั้นเลยครับ รวยๆกันทั้งนั้นเลย รอบนี้มาแต่คนโหดนะ แต่ละคน ของเทพๆครับ เฮ้ยมีคนหนึ่งออกไปแล้ว คนออก โอเคผมทำ damage ช่วยหน่อยแล้วกันนะ ไปวางตรงนี้ จะได้ของถูก <laughs> ช่วยยิง โอเคครับสบายๆนะ ดู damage ที่ผม up มาครับ นี่ฮะ ตอนนี้ damage อยู่ที่65นะครับ ก็ระยะการยิงอยู่ที่30นะครับแล้วก็เวลาการยิงยังเหมือนเดิมนะ ยังอยู่ที่5วินะครับยิงทีหนึ่งนะ โอเคก็ยังสบายๆครับ อ่ะผมอัพฟาร์มมาก่อน โอเค 7,000 เดี๋ยวเอาไว้อัพฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยเดี๋ยวมาอัพ minigun ให้มันเต็มทีหลัง โหดูเขาสร้างอย่างเดียวเลยเอ้ยเนี่ยคนนี้เขาออกไปครับ นะฟาร์มเขาจะค้าง เอ๊ะแล้วคนนี้ฟาร์มเขาอยู่ไหน โอเคช่างเขา <laughs> เขารวยก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมมาแบกเองตอนท้ายอ่ะผมขอรวยก่อน ตอนท้ายเดี๋ยวแบกให้ สบายสบาย มาไม่ถึงตรงนี้หรอก เรียบร้อย โอเคเฮ้ยผมรวยสุดแล้วตอนนี้ ไม่ได้ใช้ตังค์เลยวะ <laughs> อัพสักหน่อยแล้วกันเขาหาไม่อัพนะครับ นี่ครับตอนนี้ damage 125เลยนะครับ แล้วก็ ระยะกว้างขึ้นประมาณ5นะครับก็เต็มแล้วนะดูดิ ทางเข้าทางออกนี่โดนปิดไว้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะ ลองอัพให้มันเป็นถึงขั้นสุดนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มผมเต็มแล้วนะ ผมสามารถที่จะอัปเกรดเขาได้นะครับ โอ้ตอนนี้ damage ผม205นะครับต่อการยิง1เม็ดนะ ก็เวลาในการยิงลดลงด้วยนะครับ แถมยังแต่ระยะเท่าเดิมเนาะ โอเค ขั้นต่อไปนี่คือ Cyber Assassin ครับ Ranger เรา หนักหน่วงแน่นอน นี่ครับ ยิงดอกหนึ่ง200นะครับ ไอตัวเลือด100นี่แบบทีเดียวน่าจะดับไป ตังเราเต็มแล้ว อัพไปเลยครับขั้นสุด นี่นะครับ damage 300นะครับแล้วก็ยิงเร็วขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มมาอัพ minigun ของผมนะ โอเคนี่ก็คือพระเอกของเรา ในวันนี้นั่นเองครับดูเขาแต่งตัวเลย อย่างเท่เลยนะครับพี่น้อง ปืนก็เป็นปืนแบบ ไฟฟ้าด้วยโอเค เนี่ยผมอยากได้ตัวปลาขวานมันเท่มากเลยนะครับ ทำยังไงผมถึงจะได้มันมา เอาละผมจะต้อง ใส่ minigun แบบรัวๆ minigun ตัวนี้โอเค แบบรัวๆ โอเค ทำให้ผมยิ่งใหญ่ โอเค โอ้ยิงโคตรแรงอ่ะ <laughs> ยิงโคตรแรงอะบอกเลยว่ายิงโคตรแรงมาก damage ดอง300นะครับ minigun ผมให้เต็มก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ต่อด้วย Ranger อีกสักตัวไหม โชว์ช่ำไปหน่อย โชว์ช่ำไปหน่อยครับโชว์ของแพงหน่อยครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ นี่นะ Ranger ของเรา อ๋อ อย่างเท่ อัปเกรดไปเด้อัพได้อีกเปล่า ยังนะยังนะ โอ้แต่แค่นี้ครับยิง2ตัวนี้ก็ damage เท่าไหร่แล้วตัวนี้300ตัวนี้200 2นัด damage ก็เข้าไป500แล้วครับ ไอ้พวกนี้นี่ นิ่มๆเลยนะ สบายๆเลยครับ โอ้ย boost ดีครับ boost damage ปุ้งปั้งหายไปเลย ปุ้งปั้งหาย ปุ้งหาย ปั้งเกือบหายโอเค โหดอยู่นะ ผม up เป็นเลเวลตัน ไม่ครับเลเวลตันโอ้โหดู ยิงทั้ง map ยังโหด โอเคต่อไปผมเป็น minigun แล้วกันนะครับ บางคนเพื่อนๆกำลังเก็บตังค์ 8,000 นะเพื่อซื้อ Ranger อยู่นะครับก็รู้ว่ามันใช้เงินในการอัปเกรดเยอะมากนี่ขนาดว่ามี DJ Boost แล้วนะ มันยังแพงเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราอาจจะใช้ได้ไม่กี่ตัวนะเพราะว่าเรา เอาไปลง minigun ดีกว่านะครับ ผมลง minigun ไว้แล้วกัน ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาลงตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อน้องๆมันจะมาวนนะหมายถึงว่าไอตัวพวกนั้นมันจะมาวน ผมลง minigun ตรงนี้ด้วยครับ เผื่อบอสมันจะมาเดินวนเล่นนะ โอเคโอ้โหดอง600 2 เม็ด600ครับ ไม่มีทางรอดผ่านตรงนี้ไปได้ อ่ะ โอเค สบายๆนะ จริงๆการวางแบบนี้ครับมันไม่ดีนะ ปกติผมว่าการวางแบบ การเล่นเกม TD นะครับก็คือสมมุติว่าเรามี วงเนี่ยต้องให้วงมันกินที่ที่ monster เดินนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะมันถึงจะคุ้มนะครับ ถ้าวางแบบนี้มันจะกินแค่ตรงนี้นะ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะ โอเคเขาอาจจะวางเกรงใจเราก็ได้นะ ผมก็หาที่วาง sniper อีกสักตัวได้ไหม นะครับ โคตรมันรวยอ่ะช่วยไม่ได้นะครับ wave 3-4แล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวไล่ sniper อีกสักตัวหนึ่ง แล้วค่อยไปลง minigun รัวๆนะครับ นี่ sniper level เต็มไม่ใช่ sniper เขาเรียกว่าอะไรนะ ranger โอเค ranger level เต็มครับ เนี่ย3ตัวนี้ยิง ก็900เลยนะ เกือบพันแล้วนะครับดูมันยิงเนี่ยโคตรไกลนะครับ ไม่มีทางหลุดมาถึงตรงนี้ได้นะ โอเค ต่อไปเป็น minigun นะครับเพิ่มเติมกันนิดนึง ตรงนี้มันจะได้อานิสงส์มาเนี่ย เฮ้ยได้อานิสงส์ป่ะครับ เธอได้อานิสงส์อยู่นะ 4,400 7,200 โอเค ยังได้อานิสงส์ของการลดราคาอยู่ ถือว่าใช้ได้ นี่ขนาดมีคนออกไปคนนึงนะ เรายังโหดกันขนาดนี้ ตรงนี้ก็ยังน่าจะได้อานิสงส์อยู่นะ ขอได้ครับขอวางหน่อยครับ อ่ะประมาณนี้ที่ผมวางตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันกินที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ แต่ตรงนี้มันจะดีเพราะว่ามันวนเนี่ยมันโดนหมดเลยนะครับ คุ้มกว่าเยอะนะ ส่วนไอ้พวกนี้มันคุ้มอยู่แล้วนะเพราะมันไกล <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยอันเนี้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยคอฝอนี่มา คอฝอ ควบคุมฝูงชน โอเคตังเยอะแล้วครับตอนนี้ คอฝอก็ถือว่าเท่มากแต่ว่า ผมอยากจะวางอีกเพิ่มเติมอุ้ยทำไมกระตุกค้างอุ้ยใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ไม่ครับผม4 เม็ดนี่ 1,200 เข้าไปแล้วนะครับดอกหนึ่ง โอเคบอสจะเลือกเท่าไหร่กันเชียวนะ ดอก 1,200 เข้าไปแล้วนะครับ ใครล้ำมาหน้ามันนี่คือตาย อ่ะต่อไปผมจะ เพิ่ม minigun กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นแถวๆนี้แล้วกันนะ อุ้ยไม่ได้แล้วครับผมเต็มแล้ว โอ้โห ชุดเขาเท่ว่ะ ดูเลยเป็นชุดแบบสโนว์ปะ เดี๋ยวรู้อย่างเท่เลยนะครับนี่เลเวลตันด้วยนะครับ โอ้โหเท่ว่ะ ผมวางได้อีกป่ะวะ วางไม่ได้เลยนะครับเต็มแล้ว เดี๋ยวรอเว็บหน้าผมจะขายนี่ทิ้งนะ โอเคขายเลย เพราะผมต้องการวางตัวเพิ่ม ขายเลยครับ อ่ะ ยิงกันอย่างโหด วางตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอน้อง อ๋อตรงนี้มันเต็มแล้วเหรอ เฮ้ยเขาวางเต็มแล้วว่ะ แน่นเลยว่ะเฮ้ย ข้างบนวางได้ไหมไม่ได้แล้วเหรอ ตรงนี้ก็วางได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย เวลเต็มเวลตัน ดูเลือดบอสลดดิ โอ้โห เนี่ยโดนนัดนี้เข้าไปอ่ะปุกปักปุกปัก มันจะแบบ เนี่ยมันเป็นนัดที่สุดนะครับ รถหวบ รถหวบนี่คือโดนสไนนะ เนี่ยดูดิ นัดที่โดนสไนนี่คือรถหวบนะครับ ป๊าบเรียบร้อย ยังมาไม่ถึงสุดนี่เลยอ่ะ GG Gaming บัมบัมดัมดัมดัม ชนะครับผมเรียบร้อย เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือความโหดของ Ranger ของเรานั่นเองนะครับไอ้ไม่ใช่อันนี้มัน minigun นี่หว่า Ranger อยู่ไหน Ranger ของเรานั่นเองเนี่ยครับนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมบอกได้เลยว่าก็คุ้มนะที่ซื้อเข้ามา 8,500 นะครับเพราะว่า damage โคตรแรงมากนะครับ damage โคตรแรงจริงๆนะครับ ยิงดอก300อ่ะก็คือถ้าเกิดไอ้ minigun เนี่ย มันต้องยิงใช่ไหม minigun มัน damage อะไรดูก่อน นี่นะครับ minigun นะครับ damage มันมากสุดอยู่ที่4ป่ะ มันต้องยิงแบบประมาณเกือบ100ดอกนะครับ ถึงจะเท่าไอ้ Ranger ยิงดอกหนึ่งนะเฮ้ย ผมถือว่าก็คุ้มอยู่นะครับก็เอาไว้ใช้แล้วกันนะครับเอาไว้แบบสู้บอสนะ Ranger นี่น่าจะสู้แบบบอสแบบพวกตัวคนโหดได้อยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเลเวล 50 แล้วนะครับ ก็มีของใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาให้ผมเล่นในยังไงก็ติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ใครที่อยากเล่นด้วยก็อย่าลืมเข้าไปในลิงก์ Discord ด้านขั้นด้านล่างได้เลยนะครับ ก็เราสร้างกันมาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามานะครับ ก็เข้าไปแนะนำตัวแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเจอในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ